อ่ะ
มากันที่ละครเรื่องกระทิงนะครับหนึ่งในซีรีส์เรื่องเลือดมังกรนะครับผมของผู้จัดพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์แล้วก็พี่แดงธัญญานะครับคุณผู้ชมต้องบอกนะว่าก่อนหน้านี้ มีข่าวว่า
ธัญญามั้ง
มีการเปลี่ยนแปลงธัญญาครับผมขออนุญาตพี่แดงธัญญาขออนุญาตครับ
แดงธัญญา
ขออภัยนะครับปรับเปลี่ยนตัวนักแสดงคือจากพี่เคนธีรเดชเนี่ยนะครับผมก็เป็นคนอื่นเพราะช่วงนั้นนะครับพี่เคนไม่ว่างนะครับแล้วก็คือเขาไม่สบายแล้วต้องไปดูแลครอบครัวมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าคุณพ่อไม่สบายเข้าใจใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ย ล่าสุดนะครับเมื่อวันก่อนนะครับทุกอย่างลงตัวเรียบร้อยแล้วนะครับมา fitting กันหลังจากที่รอคิวกันมา7 เดือนเต็มๆ ได้ฤกษ์ถ่าย fitting นะครับผมนี่นะฮะเป็นผู้ชายมาดแบบ คือเราจะไม่ค่อยเห็นพี่เคนเล่นในมาดแบบนี้เป็น look ผู้ชายแบบดุดันหล่อเนียบใจร้อน ฉายาเลยครับผมกระทิงดุแห่งเยาวราชนะครับ
โอ้โห
ประกบคู่กับพี่เชอรี่เข็มอัปสรนะครับคือตอนแรกต้องบอกว่ามีข่าวว่าพี่เคนเนี่ยไม่รับเรื่องนี้พี่เชอรี่ก็ขอบาย พอทั้งสองคนนี้มาจับคือ สุดท้ายก็ได้มาเล่นอ่ะสุดท้ายพี่ออฟบอกว่าเพราะอะไรรู้ไหม ทุกอย่างเนี่ยเป็นพวกฟ้ากำหนดมาแล้วไปฟังครับไปฟังครับ
เชื่อผมเถอะทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้ว บิดยังไงก็ไม่ออกหนียังไงก็ไม่รอด เขาต้องเป็น
ธีรเดชเท่านั้น
ไทม์ต้องเป็นกระทิง เธอต้องเป็นยะหยามันก็ถูกกำหนดมาแล้วสั่งมาแล้วนะ
นายสั่งมา
นายสั่ง
ว่าต้องเป็นคู่นี้
ไม่รอดเข้าใจไหม
ดีใจครับจริงๆก็คุยกับพี่อ๊อฟแต่แรกแล้วคุยกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะพอสุดท้ายก็ แกมากำกับจริงๆก็ดีใจครับเพราะว่าก่อนเราก็เล่นกับพี่อ๊อฟนะตอนนั้นพี่อ๊อฟ
คือพี่ออฟนี่ฝีมือรับประกัน
โอ้โหหนูบอกได้เลยว่าคุณภาพนี่ล้นแก้วหนูยังบอกป๋าหนูเลยบอกป๋าหนูขอเล่นหน่อยได้ไหมขอไปแบบเป็นต่อเป็นตัวอะไรก็ได้
เป็นต่อ
ไปตอดเป็นตัวอะไรก็ได้คือแบบในละครอะไรเงี้ยคือแบบอยากเล่นมาก
มีเวลา
ในละครซีรีส์นะมีหนูมีเวลา
อ่ะ
ถ้าสำหรับพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์หนูมีเวลาให้เสมอ